ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ที่ตำบลบ้านโค้งนะครับอำเภออู่ทองนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีอีกหนึ่งแปลงนะครับเป็นแปลงเนื้อที่15ไร่นะครับแต่ท่านสามารถแบ่งได้นะครับ5ไร่ขึ้นไปนะครับ5ไร่6ไร่7ไร่8ไร่9ไร่10ไร่หรือจะเอาทั้งหมด15แปลง15ไร่ก็ได้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ไร่ละ 350,000นะครับเป็นแปลงที่สวยงามอีก1แปลงเลยนะครับ ผมเน้นคำว่าสวยงามเลยนะครับเพราะว่าผมจะมีเน้นถ้าท่านสังเกตดูนะครับผมจะเน้นนะครับคำว่าสวยงามเนี่ย ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าผมจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ดูแล้วตัดสินใจเอาเองแต่แปลงนี้นะครับผมขอเน้นว่า สวยจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะครับถนน ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับที่ท่านเป็นเห็นเป็น ถนนดินถนน ลูกรังตรงนี้นะครับ คือเนื้อที่ของเรานะครับแบ่งคนละครึ่งกับฝั่งข้างซ้ายนะครับ คนละครึ่งนะครับต่างคนต่างเสียสละที่ดินมาทำเป็นถนนด้านข้างตรงนี้นะครับหรือก็เป็นด้านหลังดีกว่านะครับเป็นด้านหลังนะครับ คนละครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับถนนตรงนี้จะเป็นถนนใช้ร่วมกันนะครับศูนย์รวมนะครับของแปลงของเราทางด้านขวามือนะครับแล้วก็แปลงทางด้าน ซ้ายดีนะครับคนละมีกรรมสิทธิ์นะครับ คนละครึ่งนะครับในการใช้ถนนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังไม่ได้แบ่งเป็นสาธารณะนะครับแต่เป็นถนนส่วนบุคคลของเราคนละครึ่งนะครับที่เสียสละเนื้อที่นะครับ คนละครึ่งมาทำถนนตรงนี้นะครับ สวนนะครับสวนมะม่วงนะครับก็อยู่ตรงนี้ตรงด้านหน้านะครับด้านหน้ากล้องตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเสาหลักนะครับ จะเป็นมะม่วงไม่ทั้งหมดนะครับเป็นมะม่วง น่าจะอยู่ที่สัก3ส่วนนะครับเป็นมะม่วงอยู่ที่3ส่วนนะครับแล้วก็เป็นที่ว่างเปล่านะครับแล้วก็ มีตอนนี้เห็นว่ามีมะละกอ1ต้นนะครับ ปลูกเอาไว้ให้ทานเล่นๆนะครับ1ต้นนะครับตอนนี้มะม่วงก็เป็นน้ำดอกไม้นะครับที่ มีผลนะครับมีผลผลิตแล้วนะครับเป็นมะม่วงกำลังสาวนะครับไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปนะครับสามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับตอนนี้เขาก็ ทำตรงเนี้ยปลูก ไม่ใช่ห่อนะครับ ห่อมะม่วงนะครับตรงเนี้ยห่อไปแล้วนะครับพร้อมที่จะออกสู่ตลาดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหน้าจริงๆนะครับ ตรงนี้นะครับคือถนนที่เข้ามาจากถนนเส้นหมายเลข333นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยดูกันเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหน้าก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนเป็นทางเข้าที่ส่วนตรงกลางครับตรงนี้หน้ากว้างตรงนี้นะครับหน้ากว้างทางด้านมุมนี้ที่ดินจะเป็นรูปคล้ายๆห้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเหลี่ยมเล็กๆเท่านั้นนะครับคือสรุปว่ามันก็เป็น จริงๆแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแหละครับแต่ว่ามันจะมีส่วนที่เป็นเนี้ยตรงนี้หักตรงเนี้ยหักตรงมุมตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็มาหักตรงมุมตรงนี้นะครับ มันก็เลยดูเหมือนจะเป็นสักมีประมาณสัก5มุมนะครับแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะตรงยาวไปเรื่อยเลยนะครับ คือด้านหน้าของที่ดินจริงๆก็จะตรงยาวตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับประมาณสัก200กว่าเมตรได้นะครับ 200-300 เมตรประมาณนั้นนะครับ ทางด้านทิศ ด้านหน้าของที่ดินนะครับก็จะมี วิวเขาบ้างนะครับเห็นพอได้เห็นภูเขาสวยๆงามๆบ้างนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าจริงๆตรงนี้นะครับ อย่างที่บอกครับก็คือถ้าแบ่ง5ไร่นะครับ แบ่ง5ไร่นะครับก็จะแบ่งส่วนจากที่ เลยตรงที่รถจอดไปหน่อยนะครับ ตรงนี้วัดมานะครับ5ไร่ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณตรงที่เห็นเป็นแนวของ ท่อน้ำตรงนี้นะครับ นี่เนี่ยตรงเนี้ย ก็ยังไงก็มาวัดกันดูนะครับว่า5ไร่จะอยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่ายกแปลงก็ได้นะครับผมลืมบอกราคานะครับ ราคาอยู่ที่ไร่ละ 350,000 นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่หน้าจอนะครับ มะม่วงยังมองเห็นอยู่นะครับว่าเป็น มะม่วงที่มีผลนะครับ มะม่วงวัยสาวที่มีผลอยู่นะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เป็นร่องน้ำนะครับ เป็นพื้นที่เรียบที่ท่านสามารถเดิน อยู่ในพื้นที่ได้สบายๆนะครับ ไฟฟ้านะครับไฟฟ้าเข้ามาแล้วนะครับ ประปาก็เป็นประปาชุมชนนะครับ ทิวทัศน์รอบข้างนะครับ ผมหมุนให้ดูทิวทัศน์รอบข้างอีกหนึ่งแปลงนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้านหน้าก็จะมีบ้านนะครับบ้าน ของชุมชนผู้อยู่อาศัยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยวนะครับไม่เปลี่ยวไม่เหงานะครับทีนี้พอเราเดินเข้ามาลึกสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นส่วนของที่ว่างเปล่านะครับ ผมมาจะเห็นที่ดินอย่างนี้ทีไรผมนึกถึงสนามบอลทุกทีเลย มันใช่อ่ะเพราะว่ามันที่มันเรียบแล้วก็ ศักยภาพมันได้นะครับตรงเนี้ย เมื่อวานผมผ่านไปตรงสามชุกนะตรง ใกล้ๆตลาดสามชุกมันจะมีที่แบบเนี้ย เขาทำเป็นสนามฟุตบอลแล้วก็คนเยอะมาก เด็กเขาไปเตะบอลเยอะมากตอนแรกผมนึกว่าเขามีงานนะครับไม่ใช่นะครับเป็น สนามฟุตบอลนะครับ แนวตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นตรงที่เป็นรถสีส้มๆวิ่งมาตรงนั้นนะครับก็คือสุดแนวนะครับ สุดแนวตรงนั้นก็คือเนื้อที่ทั้งหมด15 ไร่นะครับ รถของการไฟฟ้านะครับ ลึกเข้ามาท่านก็จะยิ่งจะมองเห็นวิวทิวทัศน์ของความสวยงามรอบข้างค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่ผมก็เดินมาประมาณนะครับประมาณ10 ไร่แล้วนะครับเดินจากจุดแรกมาก็ ถ้าแบ่งก็ไปที่10 ไร่แล้วนะครับ ท่านจะแบ่งด้านหลังนี้ก็ได้นะครับแต่ขอให้แบ่งเป็นแนวตรงนะครับ เป็นแนวตรงเข้าไปนะครับไม่ใช่เอาแต่เฉพาะสนามฟุตบอลตรงนี้นะครับไม่ใช่นะครับเป็นแนวตรงเข้าไปนะครับก็คือตรงนี้ก็จะผ่านส่วนที่เป็น ส่วนของสวนมะม่วงด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะมีแนวของ ต้นตาลนะครับ มีแนวของต้นตาลมี ชุมชนนะครับอยู่ โดยรอบนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงนะครับจะสุดแล้วผมจะเดินไปให้สุดเลยนะครับ ตลอดแนวของที่ดินก็จะเป็น ถนนลาดยางไปตลอดแนวนะครับ ถึงบอกว่ามันสวยตรงที่ว่ามันเป็นถนน ลาดยางนะครับ ไปตลอดแนวเลยแล้วก็ไม่ลึกนะครับ ไม่ลึกถ้าแบ่งหรือไม่แบ่งหรือยก ก็จะเป็นถนนหน้ากว้างนะครับ เป็นพื้นที่ เป็นที่หน้ากว้างนะครับแล้วก็ลึกนิดเดียวนะครับ ลึกเข้าไปก็จะเห็นตรงที่เป็นแนวสุดๆตรงสวนมะม่วงที่เห็นเป็นต้นมะม่วงทั้งหมดนะครับก็คือส่วนลึกนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมาสุดแล้วนะครับสุดด้านหลังก็จะเป็น ไร่อ้อยนะครับตรงนี้ก็สุดแล้วนะครับ เนี่ยผมให้ดูถนนเข้ามาที่ผ่านตรงเนื้อที่ทั้งหมดนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะออกไปที่ ถนนเส้นหมายเลข333นะครับ ดูว่ามันอยู่ห่างจาก ถนนเส้นหลัก333เท่าไหร่นะครับ ผมจะไม่ตัดวิดีโอนะครับ จะออกไป พร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอรถถอยนิดนึงนะครับแป๊บหนึ่ง ก็ตอนนี้ผมก็เข้ามาในรถแล้วนะครับ จะเริ่มด้วยนะครับความเร็ว จากศูนย์ไปนะครับตอนนี้ก็เริ่มออก รถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะใช้เวลานะครับจากตรง ที่ตรงสุดท้ายของ ที่ดินนะครับไปถึงถนน333เนี่ย มันใช้เวลากี่นาทีนะครับ น่าจะประมาณนาทีเดียวนะครับ ตอนนี้ความเร็วผมก็อยู่ที่ประมาณ 30-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ พอออกไปด้านหน้าถนนแล้วนะครับก็เลี้ยวขวาก็ไปอู่ทองนะครับเลี้ยวซ้ายก็ไปที่ตำบลสากโจมนะครับตรงไปก็ไปที่ตำบลอำเภอด่านช้างนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ จากตรงนี้ไปที่ตัวเมืองสุพรรณก็ประมาณ30กิโลเมตรนะครับไปที่ เข้ากรุงเทพก็ประมาณ130กิโลเมตรนะครับไปนครปฐมราชบุรีกาญจนบุรีก็100กว่าๆนะครับ การอาจจะมองดูอาจจะไกลสักหน่อยนะครับจังหวัดกาญนะครับเพราะว่ากว่ามันเป็นจังหวัดที่กว้างนะครับกว่าจะเข้ากรุงเทพได้ก็ประมาณสัก100ปลายๆนะครับ ตอนนี้ผมก็ออกมาถึงที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าถนน333แล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับ กลับบ้านเลยนะครับก็ ขอล่ำลากันตรงนี้นะครับถ้าเรามองจากถนน333นะครับ ก็จะเห็นเป็นแนวทิวเขาอย่างนี้นะครับ ไป เรื่อยๆของแนวถนนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็สนใจก็โทรมานะครับโทรมาคุยกันนะครับ0606568444นะครับแป๊ะ ดอนเจดีย์นะครับขอบคุณนะครับรบกวนช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ไว้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ